กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันนั่งอยู่ที่ตึก Pre-College ภายในมหาวิทยาลัยมหิดลที่ศาลายาเพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับท่านอาจารย์ที่ มีความสามารถเป็นพิเศษเรื่องของเครื่องเป่าลมไม้คือเล่นดนตรีมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 20 ปีท่านอาจารย์สุขสันต์รัตนผลค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาเครื่องเป่าลมไม้ของมหาวิทยาลัยมหิดลนั่งอยู่ข้างๆแล้วอาจารย์มีแรงบันดาลใจอะไรในการใช้ชีวิตและการเล่นดนตรีบ้างลองมาพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่า อาจารย์ดูเด็กมากแล้วอาจารย์ดูหนุ่มมากแต่ อาจารย์มีประสบการณ์ในการเล่นดนตรีมา
ก็
เป็น 20 ปีแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์เริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
คือเริ่มเล่นดนตรีเลยเนี่ย ตั้งแต่ประมาณอายุ13 14อะไรประมาณนี้ครับ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้เล่นดนตรีคืออะไรคะ
จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือมันมีเหมือนกับว่ามีคนมาเล่นดนตรีให้เราฟังที่โรงเรียนตอนนั้นสมัยประมาณมัธยมต้นนะครับ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าโอ้มันมีดนตรีแบบนี้ด้วยเหรอมันมีดนตรีที่นอกเหนือไปจากสิ่งที่เราฟังอยู่ทั่วไปเพลงป๊อปเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเราได้เห็นเครื่องดนตรีที่เรา
ค่ะ
รู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากตอนนั้นเป็น
ค่ะ
เครื่องดนตรีที่ไม่ใช่กีตาร์ไม่ใช่กลองไม่ใช่เปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคืออะไรบ้างที่เราบอกว่าแปลกใหม่ไม่เคยเห็นเนี่ยค่ะ
คือตอนนั้นที่ผมได้เห็นเนี่ยจะเป็นแซกโซโฟนเป็น horn เป็นทรอมโบนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เห็นตอนนั้น
ค่ะ ส่วนตัววันนั้นที่ดูประทับใจดนตรีเครื่องดนตรีชิ้นไหนมากที่สุด
ครับ ตอนนั้นเรายังไม่ได้ประทับใจเป็นเจาะจงลงไปเราประทับใจเสียงโดยรวมที่เขาเล่นด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ต่างยังไงกับดนตรีที่เราเคยฟังมาก่อนหน้านั้นคะ
คือมันมีเสียงที่เราไม่เคยได้ยินนะครับมันมีเสียงมันมี harmony ที่เราโอ้มันสามารถสร้างเสียงแบบนี้ได้เหรอมันสร้างคอร์ดแบบนี้ได้เหรอที่ไม่ใช่เหมือนกับเพลงป๊อปที่เราฟังมีคอร์ดอยู่ไม่กี่คอร์ดอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์อธิบายให้เห็นภาพได้ไหมอ่ะคนที่แยกไม่ออกไม่เคยได้ยิน
ครับก็ อย่างถ้าเราฟังเพลงป๊อปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคอร์ดง่ายๆให้คนฟังแล้วก็ เข้าใจมันได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพลง ที่ผมได้ฟังตอนนั้นอ่ะมันเหมือนกับว่ามันมีลูกเล่นมันมีน้ำเสียงมันมี อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งมันสามารถสื่อได้หลายอารมณ์มันสามารถทำได้หลายเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะทั้งที่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องของดนตรีมากนัก
ยังไม่มีครับตอนนั้นเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้เข้าใจแต่ว่าเรารู้สึกถึงมันได้ครับ
พอชอบแล้วยังไงต่อคะ
พอชอบแล้วก็ เราก็ไปสมัครเข้าวงดุริยางค์ของโรงเรียนครับ
ค่ะ
ครับ
และใช้เวลาอยู่กับวงดุริยางค์นานแค่ไหนในแต่ละวัน
ก็จะเป็นตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะครับเราเรียนเสร็จเราก็มาเลยมาซ้อมดนตรีเลยแล้วก็จะอยู่ถึง6 โมงอะไรอย่างเงี้ยครับ6 โมงก็กลับบ้าน
ค่ะ ได้อะไรจากดนตรีบ้างอาจารย์
โหทุกอย่างครับจนตอนนี้เรียกว่าเอาดนตรีเป็นที่ตั้งในชีวิตเลยครับ
อย่างนั้นเลยเหรออะไรบ้างที่ว่าได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ คือเรามองเหมือนกับว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเรามองเหมือนกับดนตรีนี่เป็นทั้งปรัชญาในการดำเนินชีวิตเป็นเหมือน ศาสนาหนึ่งที่เราเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ ได้อย่างนั้นครับ
ดนตรีช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจได้ยังไงคะอาจารย์
มันก็เหมือนศาสนาครับคือบางคนเนี่ย ใช้ศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่นำทางของชีวิตเราก็ใช้อย่างนั้นเหมือนกันครับคือผมมองว่าคนเราเนี่ยสามารถมีสิ่งหลายอย่างที่จะเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้นำทางเอาไว้เป็นแนวทางของชีวิตอย่างผมเนี่ยผมใช้ดนตรีนำทาง
เหมือนที่เขาใช้ดนตรีบำบัดไหมคะอาจารย์หรือไม่ใช่
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนดนตรีบำบัดผมมองว่าเป็นการดนตรีในการแก้ปัญหาหรือบำบัดอะไรเราสักอย่างหนึ่งครับแต่ว่าดนตรีในที่นี้ของผมใช้เป็นเหมือนกับว่า
ค่ะ
เป็นภาษาด้วยเป็นเครื่องมือทางความคิด เป็นสิ่งที่ผมใช้สื่อสารบางทีเนี่ยผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ผม พูดผ่านเสียงดนตรีเนี่ย ถนัดกว่าที่ผมพูดภาษาไทยด้วยซ้ำครับ
สื่อกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับที่เขาบอกไหมว่าดนตรีทำให้คนไม่ว่าจะใช้ภาษาอะไร
ใช่ครับ ครับ
เข้าใจกันได้
ใช่ครับคือ
เข้าใจกันได้จริงเหรออาจารย์
จริงครับจริงคือดนตรีเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการสื่อสารจากจิตจิตหนึ่งไปยังจิตอีกจิตหนึ่งโดยไร้คำกล่าว
ค่ะ
ครับผม
แล้วเครื่องดนตรีอะไรที่อาจารย์รักที่สุดชอบที่สุด
ของผมเนี่ยเครื่องมือเอกก็คือคลาริเนต
คลาริเนต
ครับ ใช่ครับคือผมชอบเสียงคลาริเนตแต่ว่าถามว่าเราชอบเครื่องไหนมากเป็นพิเศษหรือเปล่าเราก็จริงๆเราชอบเสียงดนตรีครับแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้คลาริเนตเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นสื่อกลางของเราเป็นเครื่องมือของเราครับ
ค่ะคลาริเนตมีเสน่ห์แตกต่างจากเครื่องดนตรีอื่นๆอย่างไรคะ
ครับ สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่ามันเป็นเสียง ที่สามารถเล่นได้หลายช่วงเสียงสูงกลางต่ำครับ ช่วงเสียงค่อนข้างกว้างกว่าเครื่องอื่นพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็เสียงเนี่ย มันเคยมีคนกล่าวไว้ว่ามันเป็นเสียงของความรัก
เสียงของความรัก
ครับ ใช่ครับซึ่งก็แล้วแต่เรานะครับจะตีความหมายยังไงว่าเป็นความรักแบบไหนแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองค่อนข้างในแง่บวกละกันครับ
ค่ะ อาจารย์เป็นคนโรแมนติกไหม
ผมเหรอครับ ไม่ค่อยมั้งครับ
จริงเหรอคะโดยปกติคนเล่นดนตรีน่าจะโรแมนติกไหมแล้วก็มีเสน่ห์
ครับ ก็แล้วแต่คนโอ
หล่ออีกต่างหาก
เขินเลยครับ
แล้วแฟนอาจารย์ว่ายังไงคะ
แฟนผมก็ไม่ว่ายังไงครับ
อาจารย์คะ คนทุกคนเล่นดนตรีได้หมดไหมหรือจะต้องเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยถ้าได้ฝึกอย่างถูกวิธีถ้าได้รู้จักวิธีคิดที่มันถูกต้องเนี่ยสามารถที่จะเล่นดนตรีได้ครับ
ต้องเฉพาะเริ่มต้นจากเด็กไหมคะ
อย่างผมเนี่ยผมก็เริ่มไม่เด็กมากนะครับ
แต่ก็ม.ต้นนะ
ผมก็เริ่ม ใช่ครับก็ม.ต้นแต่ว่าถือว่าค่อนข้างช้าครับพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าช่วงวัยไม่ใช่อุปสรรค ทุกคนสามารถเล่นได้ถ้าเกิดมีการเรียนรู้และแนะนำอย่างถูกต้อง
ใช่ครับแต่ว่าพอเริ่มอายุช้าๆเนี่ยคือผมมองอย่างนี้ครับดนตรีเนี่ยเหมือนภาษา
ค่ะ
เลยแล้วก็ เราก็ต้องใช้ร่างกายด้วย
ค่ะ
ครับเหมือนกับยิมนาสติกอย่างเงี้ยครับ เริ่มแต่เด็กดีกว่าถูกไหมครับแต่ไม่ใช่ว่าโตแล้วก็จะเล่นไม่ได้เลยคนที่โตแล้วเพิ่งมาหัดเหมือนอย่างโยคะอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
บางคนโตแล้วเพิ่งมาหัดทำได้ดีก็มี
ค่ะ
ครับแต่ว่าคนที่ทำไม่ได้ก็มี
ค่ะ
ครับ ถ้าเปรียบเทียบในมุมมองของเรื่องความคิดก็จะเป็นเรื่องของภาษา
ค่ะ
เหมือนกับภาษาเราหัดช้าเนี่ยเราโตขึ้นมาเราหัดภาษาตอนโตแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่เหมือนกับเด็กที่หัดตอนเด็กเลยถูกไหมครับ
อ่าอ่า ค่ะ
ครับ
เด็กไทย
ครับ
กับเครื่องเป่าลมไม้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ถ้าเทียบกันในเวทีโลกแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ได้ด้อยกว่าที่อื่น ครับเรามีศักยภาพเรามีอาจารย์ดีๆหลายท่านครับ
ค่ะอาจารย์เจอช้างเผือก เยอะแค่ไหน
ตอนนี้ผมมีโอกาสไปสอนในต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับคือหมายถึงว่าทางวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ย ส่งเสริมในการที่เราจะออกไปเผยแพร่ความรู้ให้กับเด็กที่อยู่ไกลจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งผมเจอหลายคนที่ดูแล้วมีความสามารถมีศักยภาพแต่ว่าเนื่องด้วยความอาจจะ ยังไม่เข้าถึง ในส่วนที่ เหมือนอย่างในกรุงเทพอะครับ
ค่ะ
ครับคือถ้าเขามีโอกาสได้เจออาจารย์ ที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่า เด็ก ตามต่างจังหวัดตามที่ไกลๆอย่างเงี้ยก็มีความสามารถไม่แพ้เด็กกรุงเทพเลย
ค่ะในโครงการนี้นี่ลงไปค้นหาเด็กเหรอคะ
ด้วยครับเราก็ไปหาเด็กที่มีศักยภาพ เราอาจจะให้ทุนมาเรียนที่นี่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราอาจจะเชิญชวนให้มาลองสอบดูที่นี่ ว่ามีศักยภาพไหมหรือว่าเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้จนถึงวันสอบไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเป็นทุนเรียนฟรีเหรอคะอาจารย์
เป็นทุนไม่ฟรีครับเป็นทุนที่ให้เสริมอาจจะลดลงจากค่าเทอมอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อพื้นที่ไหนบ้างที่ไปค้นหามา
คือตอนนี้ผมได้ไปภาคใต้มาแล้วก็ไปรอบๆกรุงเทพมาครับแต่ว่า ถัดไปเนี่ยเราอาจจะไปตามจังหวัดที่เรายังไม่เคยไปอีกครับ
ค่ะเจอปัญหาอะไรบ้างสำหรับดนตรี
ในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพครับ
ต่างจังหวัดค่ะ
ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่า ระบบระเบียบ วิธีการเรียนการสอนเนี่ยมันยังอาจจะ ไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรครับ
ค่ะ
ครับ
แบบไหนถึงจะเรียกว่ามีประสิทธิภาพ
แบบที่เราทำกันอยู่ผมต้องใช้คำนี้แบบที่ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ทำกันอยู่ผมเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากครับ
เราทำแบบไหนอาจารย์
การเรียนของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นมาตรฐานสากลเป็นเหมือนกับที่ต่างประเทศหรือเป็นประเทศ ที่เขามี ดนตรี อย่างเงี้ยเป็นวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเราเรียกว่าเราเรียนตามแบบนั้นครับ
ค่ะ ยากที่สุดสำหรับดนตรีคืออะไรคะ
ยากที่สุดสำหรับดนตรีคือดนตรีนี่แหละครับ ยากที่สุดสำหรับดนตรีก็คือความเข้าใจในดนตรีความรู้สึกในดนตรีไอการหักเครื่องดนตรีเนี่ย ผมคิดว่ายากแต่ว่า ยากไม่เท่าดนตรี
บางคนบอกว่า ถ้าเกิดเล่นดนตรีเป็นชิ้นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่มันไม่ยากแต่ถ้าเกิดเล่นไม่ได้เลยยังไงก็เล่นไม่ได้
ผมอาจจะคิดต่างไปครับคือสำหรับผมเนี่ยถามผมว่าเล่นเครื่องอื่นได้ไหมผมเล่นไม่ได้
ค่ะ
ครับผมในมุมมองของดนตรีคลาสสิกเนี่ย ในแบบของดนตรีคลาสสิกเนี่ยผมคิดว่ามีส่วนใหญ่เท่าที่เห็นจะเล่นกันได้ไม่กี่เครื่องครับ
อาจารย์คะแรงบันดาลใจที่อาจารย์มอบให้กับเด็กๆคืออาจารย์มีแรงบันดาลใจจากการฟังตอนมัธยมต้น
ครับผม ครับ
เด็กบางคนไม่มีแรงบันดาลใจเราไปมอบแรงบันดาลใจให้เขายังไงคะ
คือแรงบันดาลใจเนี่ยผมคิดว่ามาจากการที่เราทำเป็นตัวอย่างให้เด็กเห็นทั้งเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการสอนเรื่องการเล่นทุกสิ่งอย่างครับ คือสำคัญที่สุดผมคิดว่าการทำตัวเองเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เป็นตัวอย่างในมุมไหนด้านไหนให้เด็กๆบ้างที่เขารู้สึกประทับใจในอาจารย์เขาเคยบอกไหมเขาประทับใจอะไรบ้าง
ผมก็ไม่เคยถามเขานะครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าผมคิดว่าผมสังเกตเห็นได้จากวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะรู้สึกได้ว่า สิ่งที่เราสอนไปเขานำไปปรับใช้กับตัวเองสิ่งที่เราทำเป็นในใช้ชีวิตใน ใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราก็เห็นว่ามันสามารถถูกถ่ายทอดไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะดนตรีช่วยคลายความเครียดได้แค่ไหนคะ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ดนตรียังไงครับ เช่นบางคนเนี่ยใช้ดนตรีคลายความเครียดอันนี้ก็มีเช่นเราจะเห็นจากการ เรากลับไปบ้านเราเปิดเพลงฟังเพื่อคลายความเครียดแต่ดนตรีที่ผมใช้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นดนตรีที่ใช้สำหรับยกระดับจิตใจคนครับ
ดนตรียกระดับจิตใจคน
ใช่ครับ
ยกได้ยังไงอาจารย์
คือก็เหมือนกับ ศาสนายกจิตใจคนเป็นทำนองเดียวกันเลยครับเราใช้ศาสนายังไงผมใช้ดนตรีอย่างนั้น
แต่ศาสนาจะมีคำสอน
ครับ ครับ ดนตรีเป็นคำสอนที่ไร้คำกล่าวครับเป็นคำสอนที่ใช้เสียงเป็นหลัก
เข้าถึงยากไหมคือฟังแล้วโอ้โหดูจับต้องไม่ได้อย่างเงี้ย
คือ เขา ถามว่าดนตรีผมขอพูดในมุมมองของดนตรีคลาสสิกแล้วกันนะครับ
ค่ะอาจารย์
คือดนตรีคลาสสิกถามว่าเข้าถึงยากไหมผมพูดเลยว่าเข้าถึงยากครับ
โอ้
เข้าถึงยาก
หลายครั้งเราเคยได้ยินว่าหูยต้องปีนบันไดขึ้นไปฟังอ่ะ
ผมเห็นด้วยในหลายๆบริบทครับ
ค่ะ
คือดนตรีคลาสสิกไม่ง่ายครับดนตรีคลาสสิกเหมือน เป็น เรียกว่าเป็นของขมก็ได้ครับหรือว่าเป็น
ค่ะ
เหมือนกับว่า รสชาติที่เราต้องทำความเข้าใจอะครับ
ค่ะ
เช่น เราอาจจะเคยกินอาหารอย่างหนึ่งที่ตอนเด็กๆเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลยกินมันยากแต่พอเราโตขึ้นเนี่ยพอเราเข้าใจรสชาติที่มันซับซ้อนมากขึ้นเราเข้าใจ ว่าจุดรสชาติตรงไหนที่เราเสพมันเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะอ๋อโอเคเราก้าวเข้าไปถึงความซับซ้อนระดับนั้นได้แล้ว
อาจารย์ใช้เวลาทำความเข้าใจกับดนตรีนานแค่ไหนคะ
นานมากครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าผมหัดเทคนิคเยอะ
อ่ะ
ความเข้าใจเราก็หัดไปด้วยแต่ว่าเราก็ยังรู้ไม่มาก พอเริ่มเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็ยังหัดเทคนิคอยู่พอสมควรครับ
ค่ะ
แล้วก็เราได้เจออาจารย์ยศซึ่งเป็นอาจารย์ของผมตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์ก็ได้เปิดโลกผมพอสมควรก็ เราก็เริ่มมีความเข้าใจในดนตรีมากขึ้นแต่ว่า ยังไม่มากขนาดนั้น
ค่ะ
พอเราได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่เหมือนกับผมทำความเข้าใจไวยากรณ์ของภาษาดนตรี คือเราเริ่มทำความเข้าใจแล้วว่าเราจะต้องพูดยังไง
ค่ะ
เราจะสื่อสารยังไง
ค่ะ
ครับแล้วพอหลังจากผม จบจากประเทศออสเตรียนะครับ
อ๋ออาจารย์ไปเรียนออสเตรียก่อนจะไปเยอรมันเหรอคะ
ผม ใช่ครับ
อ๋อ
ผมเรียนออสเตรียค่อนข้างนานครับประมาณ6 ปีครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พอจากที่เรียนจบจากออสเตรียเนี่ยเราเริ่มเข้าใจภาษาของดนตรีแล้วเราเริ่มรู้จักที่จะพูดด้วยตัวของเราเองแล้ว
ค่ะ
พอเราย้ายไปเยอรมันเนี่ยผมก็เริ่มใช้ สติปัญญาของผมเริ่มใช้ประสบการณ์ของผม เริ่มใช้ความรู้ความเข้าใจในดนตรีมาประกอบกันเป็นสุนทรียภาพที่ เหมือนกับว่าเราใช้ความงามมาเป็นการสื่อสารอยู่บนพื้นฐานของความดีและความจริง
ค่ะ
ครับ
เยอรมันนี่กี่ปีคะ
ประมาณ3 ปีครับ3 ปีเศษๆ6
ออสเตรีย
ปีกว่า
6 ปี
3กับ 3 ปีกว่า
ต่างกันยังไงบ้างสองประเทศนี้สิ่งที่เราได้จากดนตรี
แทบจะเหมือนกันเลยครับเพราะว่าอาจารย์ผมสองท่านเนี่ยก็เป็นอาจารย์ที่จบมาจากสายเดียวกันเรียกว่าเป็นสายใกล้ๆกันครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์สนใจดนตรีเรียนดนตรีแล้วอาจารย์คิดว่า
ครับ
อาจารย์จะประกอบอาชีพอะไรเพื่อเลี้ยงชีพณเวลานั้น
ณเวลานั้น
ตอนที่เรียน
ก็ตอนนั้นเนี่ยคิดอยู่สองอย่างเลยก็คือว่าเราอยากจะเป็นอาจารย์
ค่ะ
กับอยากจะเป็นนักแสดงดนตรี ครับผม
แล้ว เคยมีคนพูดไหมคะว่านักดนตรีไส้แห้ง
มีครับมีก็ได้ยิน แต่ว่าผมมองว่ามันแล้วแต่ว่า ความสามารถของเราไปถึงตรงไหนแล้วเราจะหยิบใช้ความสามารถของเราออกมาให้เป็นประโยชน์ได้ยังไงครับแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะปัจจุบันเนี้ยเราจะเริ่มเห็นว่า AI หรือ ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย
ค่ะ
เข้ามามีส่วนในชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
และมันเริ่มเข้ามาแทนคนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถามว่าอาชีพไหนที่จะอยู่ต่อไปได้ผมมองว่าเป็นอาชีพที่ใช้ทักษะใช้ความคิดใช้อารมณ์ใช้
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึก
ค่ะ
เนื่องจากเป็นสิ่งที่ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย ยังไม่สามารถผมยังไม่เห็นว่าจะสามารถมาทดแทนความรู้สึกของคนได้เลย
แต่เขาก็เปิดวิทยุเปิดซีดีเปิดอะไรกันได้นะนักดนตรีจะมีความจำเป็นแค่ไหน
ครับ อันนั้นเป็นอาจจะเป็นดนตรีอีกแบบหนึ่งครับที่อาจจะสร้างขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์ซึ่งผมไม่ได้พูดถึงดนตรีนั้น
ค่ะ
ดนตรีที่ผมพูดเป็นดนตรีของดนตรีคลาสสิกดนตรีที่ใช้มนุษย์เล่นครับผม
ค่ะ จะทำยังไงให้เข้าถึงดนตรีคลาสสิกได้คะอาจารย์คือจะให้ฟังยังไงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้ใช่เพราะ
ผมคิดว่าต้องใช้เวลาครับอย่างแรกสุดเลยนะครับใช้เวลาแล้วก็ใช้ความเข้าใจใช้ เราต้องเปิดใจก่อน เปิดใจที่จะฟังเพลงดนตรีเพลงคลาสสิกนะครับอาจจะเริ่มจากเพลงที่เป็น คลาสสิกแบบง่ายๆที่เราเข้าถึงได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีเยอะอยู่
ค่ะ พิมพ์ว่าเพลงคลาสสิกฟังง่ายอย่างเงี้ยเหรอคะ
อาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับ Easy Classical Music อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
ดนตรีช่วยกล่อมเกลาจิตใจได้
ครับผม
คนเล่นดนตรีจิตใจดีทุกคนไหมคะ
ผมว่าดนตรีคนเล่นดนตรีเนี่ยมีความเป็นมนุษย์สูงแล้วกันครับใช้คำนี้
มีความเป็นมนุษย์สูงคือ
ก็คือมีทุกด้านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่จะเล่นดนตรีได้ดีเนี่ยต้องเป็นคนที่เข้าใจในทุกด้านของความเป็นมนุษย์
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะด้านดีด้านร้ายด้านมืดด้านสว่างผมคิดว่าเราควรเข้าใจในทุกบทบาททุกสีสันของความเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็เราถึงจะหยิบเลือกมาใช้ได้
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจะบอกเด็กบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้เขารู้สึกรักในดนตรีเหมือนอาจารย์ยังไงได้บ้างคะ
ครับ ผมคิดว่า อย่างที่บอกนะครับคือมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาดนตรีมาใช้ยังไง
ค่ะ
ครับ เราจะไปกดดันให้เด็กชอบดนตรีโดยที่เขายังไม่เปิดรับเนี่ยมันก็คงจะไม่เหมาะผมคิดว่าเมื่อจังหวะ กับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมาะแล้วเนี่ยเราถึงค่อยใส่ให้เขาจะดีที่สุดครับ
ค่ะดนตรีช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน
ครับผม
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันคุณผู้ชมคะอย่างที่อาจารย์บอกไว้นะคะว่าในมุมของอาจารย์ดนตรีเป็นทุกอย่างของชีวิตช่วยทำให้คนที่พูดคนละภาษาสามารถที่จะเข้าใจกันได้แล้วในอดีตอาจจะมีความคิดว่านักดนตรีไส้แห้งอาจารย์ย้ำยืนยันแล้วไม่ไส้แห้งแน่นอนถ้าเกิดว่าเรามีความเข้าใจ และมีการฝึกฝนเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีคลาสสิกขนาดว่า AI ปัญญาประดิษฐ์หรือว่าหุ่นยนต์เข้ามาแย่งงานหลายอาชีพแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของดนตรีคลาสสิก AI เข้ามาแย่งงานเราไม่ได้อย่างแน่นอนลองดูแล้วกันนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองจะทำให้เด็กๆสนใจในเรื่องของดนตรีได้มากน้อยขนาดไหนเพราะจะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นแน่ๆวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วท่านอาจารย์สุขสันต์ดิฉันณัฐชวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ